สวัสดีค่ะ ชื่อนิชาภายิ่งสุทธิพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเชอแตมค่ะ ตอนนี้นะคะศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม สาขาการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยวปี 3 ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมา introduce yourself นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชา swu นั่นเอง
Being the way that you are is enough. Everyone
ก็เดี๋ยวใครนะคะที่ได้ดูคลิปนี้ก็จะได้รู้จักตัวตนของเชอแตมมากขึ้นนะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่สนามเด็กเล่นนะคะ ในหมู่บ้านค่ะ ก็จะมีน้องๆเด็กๆนะคะ มาเล่นกันที่นี่เยอะแยะเลย ซึ่งก็แตมก็พาน้องๆมาเล่นด้วยนะคะ ก็ชีวิตนี่ก็เป็นชีวิตประจำวันอย่างหนึ่งของเชอแตมเหมือนกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันเลยนะ
Light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know.
ก็ นิสัยส่วนตัวนะคะก็จะเป็นคนที่แบบชอบคุยชอบเล่นชอบเข้าสังคมชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์คนความรู้สึกของคนรอบข้างนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่แบบคือครอบครัวมันต้องมาอันดับหนึ่งอะค่ะ อย่างแบบว่าเวลาเขาไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบต้องไปกับครอบครัวก่อน ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนกับครอบครัวก็จะเลือกครอบครัวค่ะ เหตุผลหลักๆก็คือ ไปกับเพื่อนเราต้องเสียตังค์เองอะแต่ไปกับครอบครัวไม่ต้องเสียตังค์กินก็ฟรีได้ของได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่จริงๆก็ก็อย่างนั้นแหละ
So come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song. I don't know why you're being shy and turn away when I look into your eyes. Everyone else in the room can see it.
ถ้าถามถึงเรื่องงานอดิเรกใช่ไหม งานอดิเรกก็แบบส่วนใหญ่ก็ที่ทำตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมก็คือจะเป็นคนชอบร้องเพลงชอบเต้นแล้วก็ชอบเป็นพิธีกรชอบแบบออกงานอะไรอย่างงี้นะคะก็ พอมามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ทำแล้วแต่ว่ายังดีใจค่ะที่ น้องๆในโรงเรียนเก่านะคะซึ่งแตมเนี่ยจบมาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะคะก็ยังเห็นความสำคัญนะคะก็เลยให้แตมนะคะไป ได้เป็น conductor นะคะของวงสวนนนท์คอรัสนะคะก็คือเป็นวงคอรัสของโรงเรียนนั่นเองค่ะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะแล้วก็ ถือว่ายังอยู่ในเสียงเพลงยังอยู่ในสิ่งที่เราชอบนะคะก็จะชอบประมาณนี้
That's what makes you beautiful.
สงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมถึงมาอยู่ในห้องนอนก็เพราะว่าเฌอแตมนะคะแอบหนีน้องๆกลับมาก่อนค่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามคลิปแนะนำตัวของเฌอแตมนะคะเอาไว้มีโอกาสหน้าเราคงได้เจอกันอีกแน่นอนค่ะสำหรับตอนนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเลยขอไปพักก่อนนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
That's what makes you beautiful.